Reaction เปรี้ยวปากบิวกิ้นพีพีซีนหนึ่ง take หนึ่งมาแล้วกลับมากับบิวกิ้นพีพี
แน
มารายการเปรี้ยวปากจ้ะอ่ะ
่ ใช่
ก็คือต้อง react สักหน่อยเพราะว่ามีความว่าเออเห็นว่ากุ๊กกิ๊กต่างๆเออแต่คือถ้าเรา
เออนิดนึง
react เปรี้ยวปากเราจะไม่หิวใช่ไหม
อ่าฉันว่าหลังจบนี้ฉันเราไปกินข้าวกันเถอะ
เราไปกินข้าวเอออ่ะโอเคก็เดี๋ยวดูเลยเปรี้ยวปากไป
เออ อ่ะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอีกกุ้งกิ้งกิ้งนี้นะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะแคปเอา
สวัสดีครับเปรี้ยวปาก
เปรี้ยว
โอ้ยน่ารัก
มาแล้วครับ
ครับผมเช้าวันเสาร์แบบนี้ก็ได้เวลาไปกินอะไรอร่อยๆกับเปรี้ยวปากแล้วนะครับ
โอเค
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับมีแขกรับเชิญสุดพิเศษสองคนนะครับ
พีพี all back หรอ
อืม
ขอต้อนรับพี่จอยกับพี่เต๋อครับ
อ่ะเดี๋ยวนะเป็นพิธีกรเหรองงแล้วหนึ่ง
เป็นพิธีกรเหรอ
สวัสดีครับ
เอองงเลยเปิดรายการให้ด้วย
มาตั้งนาน
ฮะเฮ้ยเต๋อเต้นได้ด้วยเหรอ น่ารัก
ได้มีเธอมาใกล้ๆแต่รู้อย่างนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ
หัวใจ อ่ะ
น่ารัก
เราได้รักมันดีเท่าไร
ยังไง
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนาน
เฮ้เต้นไปเต้นไปตามเพลงไปเออ
เ
เอกเอก
ไม่ใช่ละ
ต้องหยุด
ดี๋ยว
เอาเอาเอา
เดี๋ยวก่อน มีอะไรสับสนกันแล้วเนี่ย
ทำไมฮะ
ไม่ใช่เราพิธีกรเนี่ยสองคนนี้คือแขกรับเชิญ
เออ
น้องพีพี billkin ครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นแขกรับเชิญที่เรารอคอยมากๆเลย
โอ้โห ใช่ตอนนี้คือฮอตมาก
ใช
คือ่ไปไหนมาไหนทุกคนก็พูดถึงพีพี billkin billkin
รอรอรอเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
วันนี้นะรับรองว่าทุกคนเต็มอิ่มแน่นอนครับเพราะว่าเราจะมาแปลความฟินกับ
ค่ะ
billkin และพีพีกัน
เออ
เห็นไหมคือส่วนตัวผมไปทำการบ้านมา
เฮ้ย
ผมทราบมาว่าคุณสองคนชอบอาหารญี่ปุ่น
อ่า
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ประวัติคุณมันไม่ยากผมก็เลยพาคุณสองคนมาที่ร้าน
วงการบันเทิงเวอร์
รัก
โซซากุ
โซซากุ
โอ้โห
โอ้ซากุเอาเรา
โซซากุ
รับใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีมากนี่
เออ เบาไม่ตัวเบาพู
พี present ซิว่ามันอะไรฟังให้น้องๆฟัง
คือร้านนี้นะครับเขาจะเป็นร้านแบบอาหารญี่ปุ่นแบบ
เฮ้ยดีว่ะ
อ๋
traditional with twist คือจะเป็นร้านแบบสุกิยากิแบบคันไซนะแต่จะ
อ
เห็นไหมล่ะ
มีซูชิด้วย
เราเลิกดูป่ะมึงแบบมันหิวอะ
อ่าโอเคไหม
นั่นนั่นคันไฟ
อ๋อ
อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปทานเลยว่าผมจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณสอง
ปวดหัวกับ billkin
เฮ้ย
คน
อืม
โอ้โหป๋า
สั่งอะไรดีพี่จอย
ป่า
คือพี่ว่า
ยอด
ดูญี่ปุ่นมากเนาะ
สั่งเมนูที่แพงที่สุดแล้วก็สั่งกลับบ้านสั่งฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลย
กลับบ้านเลย
เออพ่อแม่พี่น้อง
สั่งทุกอย่างอย่างละสี่
เอาน้อยไป
อย่างละสี่
สิบไปสิบ
โอเคป่ะ
สั่งอะไรสั่งไปเลย
สั่งไปเลย
ผมไม่เอากระเป๋าตังค์มา
เลี้ยงไง
ไม่เคยพูด
เป็นรูงี้เลย
ถ้ารู้อย่างนี้
งั้นรู้งี้งั้นรู้งี้เลย
น่าจะรักกันมาตั้งนาน
เออเออเออแต่ละคน
เฮ้ย น่ากินอ่ะเออ
อยากกินเนื้อไปยัง
อุ้ย
เอ้ยได้ใช่ไม่กินปลา
เออฉันไม่กินปลาดิบ
แต่เด้
ดิบ
เป็นไง
โอ้โหดูดูมีคนไม่รอเพื่อนปัง
ระดับผมก็ต้องจัดให้แบบเต็มที่อยู่แล้วฮะสำหรับทุกคน
โอ้โห
โอ้โหชอบมากชอบมาก
ชอบใช่ไหม
อืม
ไม่แล้วคือที่นี่เนี่ยเขาแบบคัดสรรวัตถุดิบที่เป็นแบบพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะมาทำในสไตล์ญี่ปุ่นแบบคันไซโอ้โห
พีพีคือไม่รอเพื่อนแล้ววะเออกินเลยอืม
อืมแนะนำของแต่ละคนดีกว่าเขาเราทานอะไรกันบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นสุกิยากิเซตนะครับสไตล์คันไซ
ฮะ
อืมอื
ครับผมก็จะเสิร์ฟพร้อมเนื้อ
ม
เอ โฟร์ นะครับแล้วก็
โอ้ยมึงดูมันที่แทรก
วิธีการทำนี่ก็คือเหมือนเราต้องผัดเครื่องตรงนี้ก่อนให้มันหอมให้มีกลิ่นหอมเสร็จปุ๊บเราก็เทน้ำสุกี้ลงไปครับ
ฮะ ครับ อืม
อืม
แล้วแต่ว่าต้องเทนิดนึงเพราะว่ามันจะให้ความแบบ original เขาจะเทแบบนิดเดียวอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาเนื้อลงไป
อืมอืมอืม
พริกเผาลงมาด้วยนะ
นี่ตอนนี้ก็ใส่มิโซะแดงลงไปแล้ว
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
ใส่มิโซะแดง
มิโซะค่ะ
มิโซะแดง
นี่
ครับแล้วก็ในเซตนี้ก็ยังจะมีผัก
อ่ะ
โอ้ยบิวกินหล่อว่ะ
ออร์แกนิกด้วยให้ทั้งเซตเลยแล้วก็จะให้ไข่มาสี่
ครับนี่
ฟองไข่นี่ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะ
wet look เวอร์บิวกิน
เป็นยังไงฮะ
จะเป็นไข่ออร์แกนิกที่ไก่เนี่ยจะกินเฉพาะผักและผลไม้นะ
อ่
จริงปะเนี่ย
อ่า
า
เฮ้ย
หรือว่าเป็นไข่ญี่ปุ่นเลือกได้มีสองแบบครับ
สิ่งนี้ค่ะก็คืออูนิ
เอา
lobster ชาบู
อื้อหือปัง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 
ปกติเราจะกินแต่ชาบูหมูเนื้อใช่ไหมคะแต่นี้เราอูนิเอา
ครับ
lobster มาลวกค่ะ
อ่า
แต่วิธีการทานนะคะเขาบอกว่าเราจะต้องเลือกลวกหมูก่อนเพราะว่าน้ำซุปอะค่ะรสชาติจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะเราลวกหมูเรากิน
อื้อหือ
โอ้โห
ไปสักพักหนึ่งครึ่งหนึ่งปั๊บ
ครับ
เรา lobster ลงพอ lobster ลงปั๊บมันจะลักษณะเป็นรสชาติซีฟู้ด
น้ำมันเปลี่ยนปะ เออ
ซุปมันจะเป็นซีฟู้ดขึ้นมา
ขึ้นมา ใช่แล้วคุณก็ค่อยเอาปลาฮามาจิเอาอูนิลวกไ
เออเออเออ อ่ะฮาว
โอ้โห
ป
ตายแล้วแค่เป็นแบบพวกแบบ
ตาย
กินไหมหรือยังไงมันไม่เปิด
ซาชิมินี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
ด้วยแหละ
ทำไมครับ
คุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นไอซ์โดมซาชิมิครับ
เฮ้ย
อุ๊ย
อ๋อ
อันนี้น่ารักเนาะ
อลัง
นี่คือจะมาเป็นแบบเป็นโดมอย่างนี้เลยเพื่อ
อืม
ให้ความเย็นอยู่ข้างในดีไซน์อย่างแรกเลยคือเจ๋งมากเลย
มันเป็นโดมน้ำแข็งเว้ย
ชอบมาก
คือเป็นการออกแบบมาที่ทั้ง
แกมันคือน้ำแข็งเหรอหรือว่าเป็น
เออ
สวยงามด้วยแล้วก็แบบเหมือนแบบ
แก้วเปล่า
ไม่เขาบอกว่าเป็นโดมน้ำแข็งนะ
มันดีตรงที่มันเก็บความเย็นไว้ตลอดด้วยครับ
เนาะฝั่งนู้นก็มีนี่ซูชิ
แล้วมันจะละลายไหม
ใช่มีเป็นเป็นซูชิไม่ใช่ซูชิธรรมดาเพราะข้าวข้าวของเขาเนี่ยมันทำไมพีพี
นะครับผม ข้าวของเขาครับมันจะ
เข้าเขามันทำไมพีพี
หมักกับน้ำส้มสายชูที่ทำจากเปลือกไม้
ถูกต้องครับ
ทำให้รสชาติเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็ความเค็มที่แบบธรรมชาติมาก
อืม อุ้ยพี่พีน่ารักจัง
ธรรมชาติมาจากธรรมชาติ
อืมที่จริงมีตัวนี้ด้วยตัว
คือเป็น
ผิวดีดี
นี้มันคล้ายๆแบบสไตล์เกาหลีแบบคล้ายๆบิบิมบับแต่ว่าเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็คลุกกับคานิมิโซะครับที่เป็นมันปูแล้วก็
อืมอิจฉาผิว น่ากินว่ะ
โอ้โหคุณนะ
โรยด้วย ปูหิมะแล้วก็ไข่ปลา
อืมปังปังปัง
ตาย
แซลมอนอันนี้รู้สึกว่าอร่อยมากเพราะว่ามันมี
ไม่โฟกัสโฟกัสแต่ของกินตอนเนี้ย
เออ
ความแบบไม่ไหม้ด้านล่างนิดนึง
กูบอกแล้วอย่าทำละกันเนี่ย
เออ
เหมือนมันเป็นข้าวแบบข้าวคลุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ่ะฮะ
อืมสิ่งนี้ค่ะ
อืมครับ
โหดี
คือ สลัดมันปูแล้วก็
อ่า
top ด้วยเนื้อปูซวยด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นราชินีปูของ
อื้อหือ
อือหือ
ญี่ปุ่น
อ่าแล้วถ้าราชา
อืม
ก็คือ king crab ไง
เจ้าชายมีไหมเจ้าชายปู
มีพงศิษฐ์คัมภีร์ไง
ไม่ใช่
โทษ
คือรสชาติคุณเป็นยังไงบ้างอ่ะสุกี้คุณ
ปวดหัว
อร่อยครับ
อร่อยมากหอ
รสชาติอร่อย
มันอร่อยครับ
มมาก
ครับ
เนี่ยปกติพี่ไม่กินไข่ใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
เออกินแล้วเป็นไงคะ
ไข่ที่นี่มันแบบมันหวานครับแล้วพอจิ้มกับ
อืมอืม
อืม
ตัวพอนสึก็พอดีกันเลย
ไม่คาวถูกไหม
ไม่คาวเลย
ๆแต่มันเหมือนพอพอผัดหัวหอมกับอ่ามันมันเนื้อก่อนเนี่ยมันเหมือนว่าน้ำซุปมันจะหอมมากเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
อืมครับผม
แล้วบรรยากาศนั่งเหมือนรู้สึกเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ
เนาะ
อืม
ลุงงี้หน้ามาตั้งนานแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เสียดายมีคนกีดกันไง
เฮ้ย
เฮ้ยมันหนาวเหมือนกันห่มผ้าไหม
เฮ้ยเดินผ่านแต่ไม่รู้ขายอะไรเพราะว่าแปลไม่ออก
ภาพอีก เออ
อ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่นไง
เอาเฮ้ยทำไมมันเบากว่าอันอื่นวะ
เออแล้วอย่างนอกจากอาหารญี่ปุ่นแบบนี้แล้วชอบอาหารแนวไหนกันอีกบ้างคะ
ปวดหัว
ที่จริงชอบหลายๆแนวเลยครับแต่ว่าถนัดที่สุดก็จะเป็นญี่ปุ่นจีนแล้วก็เป็นพวกอาหารฝรั่งเนี่ยครับ
ชอบอะชอบ
อ
อืมื
ม
มึงมึงมีคนหิว
อ่ะแล้วอย่างบิวกินนะคะ
อ่าก็คล้ายๆกันครับญี่ปุ่นจีนอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ย
มีคนหิว
แต่ว่าพี่ชอบกินของหวานด้วย
เออ พี่ๆเขาชอบกินเกาหลีด้วย
ใช่อาหารเกาหลีชอบ
เหรอ
ทำไมเขารู้
มาก
พีพี
ใจกัน
เออเพื่อน
ชอบทานของหวานเดี๋ยว
ครับผม
อืม
ร้านหน้าเราพาไปทานของหวานดีกว่าดีไหมคะ
เออดีครับ
ดีครับ
ดี
ก่อนที่เราจะย้ายไปนะคะฝากคุณผู้ชม
ครับ
อยู่ไหนร้านเนี้ย
ก่อนดีกว่าร้านโซซากุนะคะจะอยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบ
ครับ
ครับ
สองค่ะเขาเปิดสองเวลานะ
อืม
อืม
คะก็คือเปิดตอนเที่ยงถึงบ่ายสามห
จดเลย
แล้วก็ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ห้าโมง
อืม
ก็สามารถมาได้
เออห้าโมงกิน
ครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เปิด
มาได้
อาจจะมีอิซากายะ
ทั้งวันเลย
ใช่แล้ว
อืม
อืม
อืมครับ
แต่ว่านอกจากอาหารจะอร่อยแล้วนะคะ มีมุมถ่ายรูปข้างนอกเห็นไหมที่เป็นสวน
อ่าปังชอบ
เออนี่นี่
ญี่ปุ่น
โอเค
นี่
สวนหิน
สวย
feel แบบเป็นโซน
สวนอะไร
สวยมาก
ญี่ปุ่นแล้วคนจะไปถ่ายรูปตรงนี้นะ
กูต้องไปถ่ายอีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปถ่ายกับพี่เต๋อแล้วก็แฮชแท็กญี่ปุ่นทิพย์
ไปเลยเพื่อน
อ่
ญี่ปุ่นทีปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นทิปเออ
ก็แฟน
ที
จริง
เขาแล้วก็แฮชแท็กญี่ปุ่น
อ๋อ
ไม่แต่
เอ้ย
ทิพย์
มันดีมากนะ
โยมยังเย็นอยู่เลยเนาะ
ดีดี
ดีนะ
ไปไปถ่ายกัน
พี่ธันวัน
ไปถ่ายกันไปถ่ายกันไปถ่ายกันดีกว่า
พี่ธันวัน
ญี่ปุ่นทิพย์เหรอ
เอ้ยคุณยังจะวกกลับไปไปไป
พาสองหนุ่ม billkin
เอาไอโฟนมา
อืม
พีพีมาฟินกันต่อกับคาเฟ่สไตล์มินิมอลย่านทองหล่ออย่าง
วิแกร้านดีจัง
Flash White Cafe ในธีม
อ
อ๋อ
สี
ืม
ยังไม่เคยไป
ขาวผสมผสานกับ
เออเออเห็นอยู่
แต่ว่าเออเห็น
ลวดลายโค้งมน
เห็นอยู่
อยู่
ให้ความรู้สึกอบอุ่น พร้อมเสิร์ฟความอร่อยครบทั้งคาว
อิตาลีเหรอ
เออ
หวาน แถมมุมถ่ายรูปชิคๆเพียบ
โอ้แฟลตไวจริงว่ะ
เออ
เลยล่ะค่ะ
แบบ
ไว้หมดเลยอ่ะ อ่าได้ที่ถ่ายรูปอีกแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
โอเค
ร้อนครับ
เนาะ
อร่อยอร่อย
กินไม่กิน
อร่อยนะ
เฮ้ยเออเออ
ไม่สัมพงสัมภาษณ์ละ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงอาหารพูดถึงร้านก่อนดีกว่าครับตอนนี้ก็
นี่รู้ไหมเนี่ยว่าเขาให้กินแบบกินกิน
พา
นิดนิด
หลอกอ่ะ
น้องๆนะครับและคุณ
หน่อยหน่อย
เออกินหลอกอ่ะ
ผู้ชมมาที่ร้านแฟลตไวท์คาเฟ่ครับคือร้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์แบบมินิมอล
เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีดี
แต่งโทนร้านด้วยสีขาวสะอาดใสๆถ่ายรูปสวย
ค่ะ
แต่ว่าที่จริงมันมันจะมีมุมนี้นะพี่เต๋อที่แบบเป็นมุมบันไดนะแบบมุมเน็ตไอดอลเลย
ๆอ่ะมุมบันได
คือนอกจากร้านสวยแล้วนะคะ
มุมเน็ตไอดอล
ฮะ
อาหารก็อร่อยมากคือที่เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบฟิวชั่นระหว่าง
ครับ
ครับ
ยุโรปตะวันตกกับเอเชีย
นี่อย่างนี้มันเป็นแบบ
อืม
เห็นไหมแต่ละคน
อืม
อืม
มีอะไรกันบ้างคะที่ทานกัน
เป็นหลอดบี
เออ
ของผมเป็นเฟตตูชินี่คาโบนาร่านะครับ
อืม
อืม
กับ
อ๋อ
เป็นทรัฟเฟิลชีสด้วย
อ๋อ
โอ้
ปกติคาโบนาร่ามันจะเป็นครีมแบบเยอะๆไงแต่นี่เขาจะ
อืมใช่
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นครีมเป็นสไตล์แบบเหมือนแบบแห้งลงมานิดนึงแล้วก็หอมหอมแบบชีสทรัฟเฟิลมากโรยด้วยเบคอน
อ๋อ
เด็ด
โอ๊ยกูเกลียดเสียงเอิบ
ของพี่ก็จะเป็นเป็นโฮตาเตะโปเก้นะครับก็จะเป็น
อืม
อื
เตะ
ข้าวหน้าโฮตาเตะเป็น
ม
bowl แบบสไตล์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โอ
อืม
แล้วมันมี
โอ้ยโอตาเตะดิเออ
้ยใหญ่มากอะมึง
มีโชยุราดมาให้ครับที่จริงข้าวเนี่ยเขาคลุกกับผงโรยข้าวที่เป็นผงโรยข้าวญี่ปุ่นที่เป็น
อ่า
อ๋อ
สาหร่ายด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ของผมก็จะเป็น
ครับ
Mongolian beef with
อือหือ
organic brown rice นะครับผม
ว้า
ใช่ก็จะ
วโอ้ย
เกลียดเกลียดการเลี้ยงของทุกคน
มันก็จะเป็นเนี่ยเนื้อเนื้อตุ๋นเนี่ยครับผัด
ครับ
โอ้ยดูดูดูดิ
กับหัวหอม
อืม
แล้วก็จะมีไข่ต้มโชยุมากับข้าวกล้องออร์แกนิก
จาน billkin น่าจะอิ่มแบบอิ่มอ่ะเออ
อิ่มอิ่มทั้งวันอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะไอ้ตัว
อิ่มอ่ะ
รสชาติ
เนื้อเนี้ย
อร่อยไหม
นุ่มมากแล้วก็ผัดมารสชาติอร่อยมาก
ของจอยนะคะเป็นแซลมอนยำมะม่วงคือ
อ่า
ว้ายแต่ละแต่ละดีนะเนี่ย
เขาจะเอาแซลมอนนะคะไปหมักกับตะไคร้ก่อนแล้วเขาก็ไปย่างให้แบบว่าหนังกรอบเลยนะคะแล้วก็ทีเด็ดก็อยู่ที่น้ำยำค่ะน้ำยำนะคะเขาจะเอารากผักชีกระเทียมพริกไทยน้ำมะนาวน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาแท้
อืม อืม อืม
ปั่น
อืม
น้ำปลาแท้
ไปแล้วก็จะมาราดกับพวกผักอย่างเงี้ยค่ะให้มีรสชาติที่จัดจ้าน
เป็นไงคุณจอยรสชาติเป็นไงบ้าง
คือแซ่บมากคือเปรี้ยวเผ็ดนะแล้ว
อืม
ดูไท
ก็หอมกลิ่นน้ำปลา
อืม
ยๆสุดละ
แท้เลยเพราะว่าที่นี่นะคะเขาเลือกใช้น้ำปลาแท้ค่ะ
อืม มันฟิวชั่นสุด
ฮะ
ไม่มีผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสียแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพมากๆค่ะ
อืม โอ้โหระหว่างที่คุณอธิบายเมนูสองนี้กินไปครึ่งจานกันละ
ใช่หมดแล้ว
จริงจริงจริง
จะบอกแล้วว่า
คือมันเขาเร็วมาก
อร่อยมากอร่อยจริงๆฮะ
คือ คือ
หิว
ทำรายการอาหารไม่ได้กินเอา
Mongolian beef with organic brown rice นะครับผม
ภาพอะกินเอาอิ่ม
อันนู้นอะไรนะคะ
พี่พี่กินเอาอิ่มอ่ะลูก
คุณน่าเกลียดมากน้องเคี้ยวอยู่
ผักแฮปปิ้น
โฮตาเตะโปเกโบ
อ่า
ครับผม
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้นี่คืออะไรครับคืออะไร
อันนี้อะไรนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วซอสอะไรอ่ะ
มันมันมันมีอะไรข้างบนนะมีมีมีเนื้อสัตว์อะไรบ้างฮะ
ทำไมอ่ะ
อิ่มท้องกันไปแล้วมาคุยกับพีพี
เกลียดอ่ะ
billkin กันดีกว่าครับ
ครับ
จบไปแล้วกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง
ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าแบบทุ่มเทมากกับโปรเจกต์นี้ตอนนี้ใช่ป่ะ
ก็ที่จริงอยู่กับโปรเจกต์แปลรักฉันด้วยใจเธอมา
ต้องทำอะไรบ้าง ครับ
ร้านสวยเนาะแบบขาวโพลน
ประมาณ รวมๆคือประมาณสองปีแล้วกับซีรีส์เรื่องนี้ที่จริงในมันคือ bkpp Project ครับ
อืม
ในโปรเจกต์ก็จะมีซีรีส์ทั้งสอง
ครับ
part
อืม
แล้วก็มีเพลงแล้วก็มี
อืม
fansign แล้วก็ fan meeting ครับ
อืม ครับ
ครับ
อยากรู้ถึงความ
อืม
ก็อยู่ในโปรเจกต์นี้หมด
ประทับใจของทั้งสองคนว่า
ใช่ใช่ใช่
เลย
อืม
ฉากที่สองคนเข้ากันรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นประทับใจหรือว่าแบบเป็นความทรงจำของเราที่สุดคือฉากไหนคะ
ถ้าประทับใจที่สุดจะเป็นซีนซีนใต้น้ำที่ถ่ายที่ภูเก็ตเลยครับ
อันนั้น
นั่นแหละ
คือเหมือนในในเชิง production มันค่อนข้างยากแล้วเหมือนกับว่าเราต้องเตรียมตัวเยอะด้วยทั้งทั้งเหมือนกับว่าเรื่องของการแสดงแล้วก็เรื่องของเทคนิคว่ามันจริง ๆ คือเหมือนกับว่าต้องต้องใส่แท้งลงไปข้างล่างแล้วก็ไป
อ่า
อืม
ถอดออกแล้วก็เล่นเล่นเล่นจนกว่าจนกว่าลมจะหมดอะไรเงี้ยรู้สึก
อ่าเราชอบแหละฉากเนี้ยลูก
อ่า
ว่ามันแบบมัน production ใหญ่โตแล้วมันยาก
โอ้โห
เหมือน
มาก
production ใหญ่โต
ซีนเนี้ยถ่ายจริงๆอยู่ใต้น้ำหกชั่วโมง
อ๋อเหรอ
หก
เหรอ
เราต้องลืมตาจริงแบบ
ชั่วโมงมึงมือเปื่อย
ในน้ำทะเลจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เล่นกันจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้โหแต่เป็นฉากที่
โอ้โห
ไม่ไหว
สวยงามมากๆนะเอาพี่พี่
เนาะ
เออแต่มันเป็นฉากดีนะ
นะคะชอบฉากไหน
เออ
เป็นฉากที่ในในเรื่องพี่ต้องใส่เสื้อในครับ
อ๋อฉากนี้ดัง
อ๋
ใช่
มาก
อ
อ่าซีนเนี้ยตอนแรกมันเป็นทาลิปสติกสีแดง
อืม
แล้วคราวนี้เหมือนว่าเราต้องไปถ่ายทำที่ป่าตองครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดมันทำให้ถ่าย
ครับ
ไปไม่ได้
ทำที่ป่าตองไม่ได้ เขาเลยต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อในพี่ก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวต้องใส่เสื้อในสีแดงอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ประทับใจตรงที่ว่าแบบมันคือความตื่นเต้นด้วยครับ
ครับ
เหมือนเราเพิ่งรู้หน้างานเลยว่าที่จริงเราต้อง
อืม
ต้องใส่เออ
ใส่เสื้อในสีแดง
มันก็เลยแบบเหมือนแบบสดใหม่มาก
ใช่
เขาเปลี่ยน
เนอะการ
ใช่
หน้าเสร็จ
แสดงชื่นชมทั้งคู่เลยอ่ะมาที่งานเพลงมั่ง
ใช่
ครับ
คือซีรีส์ก็โด่งดังไปแล้วเพลงก็โด่งดังไม่แพ้กันเลยตอนนี้
ครับผม part หนึ่งก็จะเป็นเพลงกีดกัน
อืม อืม
แล้วก็จะมีเวอร์ชันภาษาจีนที่พี่ร้องแล้ว
อ่า
รู้เหอะ
ก็เป็นแปลไม่ออก
อืม
แปลไม่ออกครับโคตรพิเศษโคตรพิเศษก็จะมีสองเวอร์ชันของพีพี
กับโคตรพิเศษ คนละเวอร์ชัน
อ๋อ
แล้วก็ part สองก็จะมีเพลงโปรโมทก็คือเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
อื
อ่า
แล้วก็เพลงเดี่ยวของพีพีของผ้า
ม
อ่า
แล้วก็หลอกกันทั้งนั้นเพลงเดี่ยวของพีพีแล้วก็มีเวอร์ชั่นของผมด้วย
ดี
ฮะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
จบด้วยเพลงไม่ปล่อยมือครับ
ครับ
โอ้โห
อืมเยอะมากๆเลยอ่ะ
นี่เนาะ เพลงแล้วแล้วทุกเพลงคือดังหมดเลย
เยอะมากเยอะมากครับ
ใช่จริงถาม
นะ
billkin ดีกว่าอย่างขณะที่เราเป็นศิลปินมาก่อนเราแบบออก
ครับ
อืม
ซิงเกิลร้องเพลงมาก่อนแนะนำแบบศิลปินใหม่บ้างไหมคะ
พี่พี่
อาจจะไม่ได้แนะนำขนาดนั้นเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าช่วยเราช่วยได้เราก็ช่วยอะไรเงี้ย
มึง พี่พี่ต้องแบบเตรียมตัวเตรียมตัว
อืม
เหมือนว่า
บางครั้งแบบเหมือนเราไปอัดเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีช่วยๆกันด้วย อ๋อมีเพลงหนึ่งครับ
จ้า
ทะเลสีดำ
ฮะ เออใช่
จะไปจะอยู่ในซีนของ
เออ
part สองครับผม
แต่คือวันนี้ไหนๆก็มาแล้วอยากฟังแบบสดๆเหมือนกันนะ
เธอเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ลองสดอะยังแบบ
ขอห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
มึงพี่เต๋อ
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
เขาเขินเขินกันปะ
เออเขาเขินปะ แต่ฉันเขิน
เออ
จบอาหารคาวไปแล้วก็มาตบด้วยอาหารหวานต่อเลยนะครับ
อือหือ
ของหวานที่นี่ก็คือเด็ดมากเหมือนกัน
สองคนนั้นกินไม่หยุดเลย
ของผมเนี่ยเป็น carrot cake นะครับ แล้วก็ทานกับเป็นโฮจิชะแล้วก็พิสตาชิโอซอย
อ่า
อือหือ
ส่วนทางนู้นนะนี่ขึ้นชื่อเลยเค้กช็อกโกแลตของพีพี
ใช่เป็น signature ของที่นี่เลยครับเป็นช็อกโกแลตเค้กแล้วก็
อืม
เอาหนึ่ง
เป็นชาพีชผสม sparkling
เหรอ
ชาพีช
นิดนึงครับผม
อืม
billkin นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นบราวนี่เป็นของของขึ้นชื่อเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เอาหนึ่ง
เออ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น
ค่ะ
กาแฟพีชครับผม
บิวนี่ไอ้บราวนี่หน้าที่สอง
กาแฟพีชผมแอบมาลองแล้วอร่อยมากมันจะมีความแบบเข้มข้นของกาแฟแล้วก็จะมีความหวานหวานเปรี้ยวๆของพีช
แบ็คพีชเออน่าจะน่าน่ากิน
แต่อันนี้เหมือนชิมบราวนี่เป็นรสชาติเป็นไงคะ
ก็อร่อยครับหน้ามันกรอบด้วย
ค่ะ
หน้าแล้วก็หมายถึงว่าตัวเนื้อมันเข้มข้นแล้วก็รู้สึกว่ามันนวลอ่ะ
อืม
ช็อกโกแลตเค้กอะคะ
อืม
อันนี้มันจะมีความแบบ
หืม <laughs> บีบีหืม
แน่นๆนิดนึงครับเหมือน layer มันจะมีความแบบจะคล้ายๆบราวนี่แล้ว
อืม
อืม
มันจะมีความแน่น
ฮะ
แต่ของจอยเป็นนี่นี่ค่ะ lemon madeleine อันนี้
คุณทานอะไรฮะคุณ อะไรครับ
เอ้ยบางอันนี้น่า
มันเป็นทรงเหมือนลูกเปลือก
โอ้
กินนะ
หอย
ยเราอยากกินมากเลยอ่ะอันเนี้ย
แต่ว่าเนื้อเนื้อเขามันจะมีความเหมือนกรอบๆนุ่มๆอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
ไม่ได้แบบนุ่มแบบเนื้อเค้กก็ไม่ได้กรอบเหมือนพายมันความก้ำกึ่งแล้วก็จะแบบ
อืม ครับ
หอมเลมอนค่ะต้องบอกว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับทั้งคู่อะค่ะจะรู้ว่าสนิทสนมมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้ว
ๆครับ
อืม
รู้จักกันมากี่
ใช่
ใช่ครับ
ปีแล้วคะ
ประมาณห้าปีกว่า
ห้า ห้าปีครับตอนนั้นไปเรียนพิเศษที่เดียวกันแล้วเจอกันแต่ว่าก็เจอกันแต่ว่าไม่คุยกันเลย
เรื่องเดิม เดี๋ยวทะเลาะกันอี
ไม่ได้คุยกันเลยครับ
ก็ไม่ได้รู้จักกันแหละก็คือเห็นหน้าว่าเรียนที่เดียวกัน
กว่าใครใครก่อน
ใช่จนเขามาทัก
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้
ตอนเขา
ย
เข้านาดาวแล้วถึงทักครับตอนนั้นนะผมเข้าแล้ว
มาถาม
อืม
เรียนเรียนแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่ามันมันจะต้องมีเวิร์กช็อปที่ไปด้วยกันแล้วเราก็เหมือนกับว่าก็ไม่มีเพื่อนแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยที่นาดาวมีใครไปบ้างแล้วเขาก็ส่งส่งรูปส่งชื่อมาแล้วก็เฮ้ยไอคนนี้มันอยู่ในห้องเรียนพิเศษเดียวกับเรานี่หว่า
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็เลยเดินเดินไปสร้างมิตรไว้ก่อนจะได้แบบไม่เหงา
อ่
เอ้
อะไร
า
อ๋อเป็น
มี
ย
คนแบบเคยเจอกัน
เพื่อน
ดี
มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบ
ใช่
เออ
เขาอยากคุยกับผมนานแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เหมือนพอผมเข้าไปคุย
อ๋อ
ทุกเรื่องทุกรายการ
เขาก็ได้ใจเขาก็
ก็เลยคุยใหญ่เลย
ใช่เขาเป็นคนอย่างนั้นแหละทำเป็นเก๋ไก๋แล้วเป็นแค่ฟอร์ม
โอ้เป็นอย่างนี้
ทำเป็นเก๋ไก่
คือคือคือ
เนาะ
ใช่ใช่
พอเข้าไปทักปุ๊บยิ้มเงี้ย
กินคุยกับฉันก่อน
สวัสดี เราพีพีอะไรเงี้ยคือแบบยิ้มอาการออกอาการออก
อ่า นี่แสดงว่าต้องรู้ใจกันดีแน่นอนเมื่อเป็นการทดสอบความรู้ใจครับเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกสนุกให้เล่นกัน
เกลียดอ่ะ
อ่า
ได้ครับเน่มาแข่งกันดีกว่าว่าใครเป็นคนชนะ
กติกาเกมนี้ซี้สุดๆ ทั้งสองทีมนะคะจะต้องแข่งขันกันใบ้และทายคำใบ้ที่มาจากเรื่องราวของคนในทีม
มึงมึงชาเย็น
ภายในเวลา หนึ่ง นาที ทีมไหนทำคะแนนได้มากกว่า แสดงว่าเป็นคู่ซี้ตัวจริง ส่วนคนที่แพ้ก็ต้องดูแลเอ้ย ก็ต้องถูกทำโทษตามระเบียบค่ะ
แขนเกือบฟาดหน้าเรา
เจ็บคอแทนเลยอะเล่นเกมเนี้ย
เออ
อ้าว
อ้าว
อ่ะ
ยกเลิกเฮ่เมื่อกี้
โอเค
เออ
เอาคืนเอาคืน
เราคือคู่แข่ง
เอาคืน
เอาคืนถ้าพูดถึงเปรี้ยวปากนะครับเราสองคนทำรายการด้วยกันมันเป็นทศวรรษแล้ว
กัน
คนนี้นี่อยู่ในรายการมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โหนันเวอร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัดเรื่องประสบการณ์ยังไงทีมคุณก็แพ้กันอยู่แล้ว
เออ
โอ้ย
เราไม่ถึงสิบปีนะแต่ว่าเข้มข้น
ใช่ เพราะว่ารายการ
เออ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 อะไรวะเข้มข้นอะไรวะ
ใช่
ดูตั้งแต่อายุห้าขวบ
อ่า
ห้าขวบ
อันนี้เล่นก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ต่อยิงฉุบกันคุณอย่าไปยอมแพ้อะไร
อ้าว
นี่
ง่ายๆ
เราปากกระเป๋ายิงชุบ
เลย
ชุบชุบ
เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเลยกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ผมว่าเขามาอยู่ทีมเดียวกันเถอะ
อยู่ทีมเดียวกัน
อีกทีเอาให้ได้เอาให้ได้
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ
ให้พี่เต๋อพี่จอยเล่นก่อนแล้วนะ
โอเค
อ่า
ระวังเจอมาตรฐานสูงแล้วสู้ไม่ไหวนะ
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยกดดันน้องอ่ะ
เฮ้ยแล้วคุณไปสงสารอะไร แฮชแท็กของเราเวลาเราลง
เปิด Love Animal
อีกอันหนึ่ง
ยากมากเลยอ่ะ
เปิดใหม่
ไม่ใช่เฮ้ย
เธอเลิฟอะไรเธอเลิฟอะไร
เฮ้ยอะไรวะ ฉายาเราคืออะไรเอ้ยโอ๊ย
ฉายาใคร
เราชื่ออะไรล่ะ เราชื่อ
เราชื่ออะไรเออ
เธอชื่ออะไร จอยอะไรจอยอะไร
อะไรฉายาเธอเหรอเธอมีฉายา
เมนูที่เราชอบเป็นเป็นสัตว์ทะเลไม่ใช่หอย
เมนูที่เราชอบ
ปลาหมึกปลาหมึกหอยแล้วอะไรกัน เออกุ้งกุ้งเออไปข้ามไปเถอะข้ามเถอะ
ยากนะ
หมาเราชื่ออะไร หมาจอยอ่ะเออละครที่เรากำลังจะ on air
คุณผีช่วยด้วย
คำแรกคืออะไร เออใช่ถูกโอ้โหเมืองเมืองที่สวยๆที่เราไปถ่ายรูปกันเป็น
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุด
เออ
ข้ามข้าม
ยากมากเลยอะ
แฮชแท็กแฮชแท็กเราตอน
มันแบบมันไม่มีหมวดหมู่ไง
รายการที่เราถ่ายด้วยกันเล่นๆเบื้องหลัง
ฮะ
สี่
วันนี้จอยลืมอะไร
เออถูก
เออเออวันนี้จะ
กีฬาเรา
บาส
เออ
หมดเวลาค่ะ
โหยากมากว่ะเฮ้ยไม่เป็นไร
มันไม่มีหมวดหมู่
เราได้ไปเจ็ดคำ
ใช่มันต้องบอกหมวดหมู่ถ้าอาหารมันยังแบบไกด์มาอยู่
คุณชอบคิดนานอ่ะ
ถามว่าเราชื่ออะไรเต๋อ
เราไง
เรา
เราว่าเราอะใบ้ดีกว่าเต๋อ
ยังยังยังทะเลาะกันไม่จบ
ใช่
ไม่ดี
ใช่ใช่
ไม่ดี
โอเคทีมเรามีคนเดียว
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาเริ่ม
พีพีเรียนคณะอะไร
เรียนพิเศษ
เรียนอะไรที่เกษตรอะเรียนเรียนอะไร
เศรษฐศาสตร์
เออ
เตะบอล
เฮ้ย
เตะบอล
เป็นกีฬาอะไร
บอลบอล
อะไรก่อนอะไรก่อนบอลอะ
อะไรก่อนบอล
เนี่ย
รองเท้า
ไม่ใช่
เออมันแล้ว
อะไรก่อนบอล
กีฬา
บาสเกตบอลอันนี้อะไร
เบสบอล
อย่างนี้
ฟุตบอลฟุตบอล
กลัวอะไรกลัวอะไรอยู่ในทะเลอยู่ตาม
กบปลากบปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอากำลังเออ
กินเท่าไหร่ก็ได้จ่ายเงินราคาเดียว
บุฟเฟ่
เออเก่งเก่ง
ข้างบนเป็นปลาดิบ
ข้าวข้างล่าง
อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นอะ
ด้ง
เป็นคำคำเป็นคำคำ
ซูชิ
เอ
เออ
หน้าเหมือนใครหน้าเหมือนใครอยู่นาดาว
ต่อธนภพ
ต่อชื่อจริงชื่ออะไร
ต่อธนภพ
นี่เรียนที่ไหนเรียนที่ไหน
เซคเบียน
ไม่ใช่
รู้จักกันแต่กับเบียร์
หมาชื่ออะไรชื่ออะไรเอออันนี้อย่างนี้เด็กกี้ที่กินเด็กกี้
กาแฟ
เออมันแบบทำทำยังไง
ริบ
เออ
เฮ้ย
เพลงเพลงเพลงใส่เสื้อสีม่วงลาเทค
มาเด็ก
เพลงเอ้ยลูลาลูลาที่เราร้องกัน
เฮ้ย
โอ้ยได้เยอะเนี่ย
ไอ้ข้ามข้ามข้าม
โอ้โหเป็นท่อนเลยอ่ะ
ท่อนไหนในลุงนี้เป็นแฟนตั้งนานแล้ว
safe zone
เอาช่วยไปเถอะ
เออ safe zone
แต่ว่าแบบ
มันต้องท่อนไง
ทีม billkin นะครับทำ
เยอะนะ
เยอะเยอะ
สิบคะแนน
ก็สูสีนะสี่กับสิบ
เออสอเสือเหมือนกัน
เออ
ยอม
สองก็สิบ
แพ้เขาเลยเขาซีกันจริงๆนะ
เกมนี้ซีที่สุดคือคู่นี้ซีกว่าเรา
ซีกันเหรอ
เก่งมากๆเลยนะได้ไปสิบคำค่ะ
ครับ กติกาก็คือผู้ชนะสามารถเลือกบทลงโทษกับผู้แพ้ได้ครับ
โอเค
แต่ว่าก่อนลงโทษนะคะยังไงเราพูดกับคุณผู้ชมก่อนดีกว่าว่าสองหนุ่มวันนี้มากับเราเป็นยังไงบ้าง
ฮะ อืม
ดีใจมากเลยเพราะจริงๆฝืนพีพีเลยดูตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่
รายการเนี้ย
เนาะ
แต่เราก็ดูตั้งแต่เด็กๆจริง
ไอ้คำว่าจริงๆแต่ละคำที่ย้ำเหมือนมีดแทง
เหมือนมีดแทง
ฝากผลงานกันนิดนึงตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็ซีรีส์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้ง part one แล้วก็ part two เลย
สนุกมาก
สามารถดูย้อนหลังได้ทาง LINE ที วีนะครับแล้วก็ฝากเพลงด้วยนะครับทั้งของ part หนึ่งด้วยส่วนเพลง part สองก็จะมีรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเป็นเพลงคู่กันไม่ปล่อยมือเป็นเพลงคู่กันแล้วก็เป็นหลอกกันทั้งนั้นเวอร์ชันพีเวอร์ชันกินแล้วก็ผมภาคครับก็สามารถรับฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วก็ YouTube นาดาวมิวสิกครับ
แล้วก็จริงๆผมกับพีพีก็กำลังจะมีโปรเจกต์เพลงซิงเกิลเดี่ยวของทั้งสองคน
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวยังยังยังไม่มีรายละเอียดมามาบอกวันนี้รอติดตามด้วยทางเพจนาดาวมิวสิก
อ๋อ
รับรองว่าวันนี้นะคะแฟนๆ
เป็นแบบนอกเหนือจากซีรีส์
มากเลยนะคะขอบคุณพี่พี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
บทลงโทษถึงเวลาแล้ว
พี่จอยวิดพื้น
ดีลูก โหดมาก
เดินยังไงก็ได้ให้ลิฟต์หนีบมือ
พี่ขอกลับไปวิดพื้น
เออวิดพื้น
กระโดดตบแล้วกันขำๆวิดพื้นมันจะจริงจังหน่อย
ได้นะ
สี่พันที
สี่พันที
ก่อนจะไปบทลงโทษอย่าลืมนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยว
มาเปรี้ยวกับเรา
เออ
ตลก
กระโดดตบนะ
เอาเบาๆแล้วกันกระโดดตบสี่พัน
เฮ้ยก็หายคิดถึงนะ
เออจริง
พอซีรีส์จบไปก็คือไม่มีอะไรเลย
เลยเหงามากแต่ว่าอะเดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวของน้องของบี
รอเลย
กินเอออะรอเพราะว่าน้องก็น่าจะต้องมีซิงเกิลเดี่ยวหมายถึงแบบที่นอกเหนือจากซีรีส์อะต้องแบบ
ใช่เพราะว่าน้องสองคนอะคือเนื้อเสียงดีไงก็ควรจะมีเพลง
ใช่ เออเป็นศิลปินแล้วหนึ่ง อ่ะโอเค
เดบิวต์
debut debut ก็รอติดตามผลงาน billkinpp อยู่นะจ๊ะก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกก็มา react กัน
อ่ะ
นะแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกริ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter นะบ๊ายบาย